สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเกิดวันศุกร์นะคะ ที่ได้ชมคลิปนี้อยู่ ก็ Mu-park มาทำนายด้วยไพ่อาสนะเทวีพยากรณ์ชุดนี้เหมือนเดิมนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาในช่วง เวลาปักษ์แรกของเดือนมิถุนายน 2567 ก็คือประมาณช่วงวันที่ 1 มิถุนาถึง 15 มิถุนาประมาณนี้นะคะ มาดูกันว่าภาพรวมๆแบบไม่จำเพาะเจาะจงต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งในเรื่องของการงานการเงินและความรักของคุณมีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางไหน ก่อนอื่นฝากคนเกิดวันศุกร์ทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้อยู่ ช่วยกดใจกดแชร์และกดติดตามช่อง Mu-park ของเราให้ด้วยนะคะ และถ้าหากชอบก็พิมพ์สาธุคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยได้นะคะ มาดูภาพรวมการงานกันนะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ โอ้ นะคะ my god <laughs> คือคนที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้นะ บรรยากาศมันอึมครึมนิดนึงนะคะ ในการงานนะ คือมันเหมือนเข้าตาจน เหมือนมองไม่เห็นหนทางที่จะไปต่อ ใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ โอกาสลาออก หรือย้ายงานเปลี่ยนงานรู้สึกหมดไฟในการทำงาน รู้สึกว่างานที่ทำอยู่มันถึงทางตันละ อยากลาออก อยากเปลี่ยนงาน อยากย้ายงาน มีสูงมากนะคะ มีโอกาสที่เราจะแบบ หยุดทำงานเอาดื้อๆ ด้วยความหมดไฟก็ตาม หมดแรงก็ตาม รู้สึกแบบเครียดตึง แบบ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทิ้งเอาดื้อๆนะคะ ลอยแพงานมันไปซะอย่างนั้น ก็มีสูงเหมือนกันนะคะ ส่วนใครที่ทำกิจการส่วนตัว หรือธุรกิจส่วนตัวนะคะ บอกได้เลยนะช่วงนี้นะคะ แผนการใดๆก็ตามที่มันเป็นแผนการใหม่ๆ อย่าเพิ่งไปคิดทำ มันจะต้องได้ล้มเลิกแน่นอน หรือแผนการใดๆที่ทำอยู่แล้ว มันยังไม่ success มันยังคลุมเครือ มันยังตัดสินใจในจุดที่ตัดสินใจแล้วนะ ตัดสินใจว่าโอเค say yes ว่าแผนนี้อย่างเงี้ย ถ้ายังไม่ถึงที่จุดตัดสินใจและตกลงกันว่าจะทำแผนงานนี้ โปรเจกต์นี้ ใดๆใหม่ๆ เช่น บางคนอาจจะออกสินค้าใหม่ บางคนอาจจะทำการตลาดในรูปแบบใหม่ บางคนอาจจะจ้างพนักงานคนนั้นคนนี้เพิ่ม ไหม ดีไหม คุยกันปรึกษากันโดยเฉพาะใครที่ทำงานที่มีหุ้นมีส่วนนะ มันต้องลงความเห็นกันเนาะ ถ้ามันยังไม่ถึงจุดที่ say yes ร่วมกัน ไม่ต้องคิดทำค่ะ มีโอกาสล้มเลิกสูง แต่ถ้าคุณ say yes ไปแล้วอะไรเงี้ย โอเค นี่ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ทำไปได้เลยนะ แต่จุดไหนที่มันยังคลุมเครือ ไม่ต้องทำต่อนะคะ อย่าไปเสี่ยงทำ เพราะว่าทำไปก็ไม่ success และใครที่รู้สึกว่ากิจการส่วนตัวนะคะหรือธุรกิจที่คุณทำเนี่ยมันขาดทุนมันเนิ่นนานมันย่อยยับมันไปต่อไม่ได้มันเงียบมันแบบเนี้ยคือคุณไม่รู้จะหาทางไหนที่มาโฮธุรกิจนี้ไว้อะ มีโอกาสเซ้งกิจการสูงมากเลยมีโอกาสที่จะยกเลิกทำกิจการหรือแม้กระทั่งแผนงานใหม่ๆใดๆที่คุณจะออกสินค้าตัวใหม่อะไรเงี้ยคุณก็ไม่ออกละอะไรเงี้ยมีโอกาสยกเลิกล้มเลิกสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นคนเกิดวันศุกร์ใน ปักนี้เนี่ยนะ คือต้องคิดดีๆก่อนนะคิดดีๆก่อนว่าเฮ้ยเราชอบงานเราชอบสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนี้ไหมเรารู้สึกโอเคแล้วเราจริงจังกับมันไหม นะคะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันแบบกดดันเราเกินไป ปล่อยเถอะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรารักมันจังเลยเราอยากทำต่อให้ค่อยๆทำเท่าที่ได้โดยที่ไม่รีบร้อนนะ และ อดทนให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้น มาดูภาพรวมด้านการเงินกันบ้างนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์ การเงินคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ อันที่หนึ่งเลยนะถ้าคุณจะได้เงินในช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่คุณจะได้เงินชดเชยจากการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่ทำเงินเขาเรียกว่าอะไรเงินประกันชีวิตอุบัติเหตุ อะไรเงี้ย trauma insurance ต่างๆนะคะมีโอกาสได้เงินชดเชยมีโอกาสที่คุณจะได้ใช้เคลมช่วงนี้แล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเอ้ยเราเจ็บตัวเราได้เงินเราคุ้มอะไรเงี้ย กันนี้ก็แล้วแต่นะคะแต่ถ้าเป็นหมอก็ไม่เอานะถ้าแบบนั้นนะคะแต่ก็มีโอกาสเป็นแบบนี้สูงนะกรณีที่2นะคะใครที่ทำงานร่วมกันเช่นเป็นหุ้นส่วนธุรกิจกันนะคะลงทุนค้าขายด้วยกันนะหรือทำงานร่วมกันที่มันเป็นลักษณะที่ว่าได้ เงินมาส่วนหนึ่งเราต้องหาร2หาร3หาร4ใดๆแบ่งกันอะไรเงี้ยเช่น คอมมิชชั่นรวมสมมติเนาะค่าคอมมิชชั่นรวมกันมา1ยอดแล้วหาร3คนหาร2คนหาร4คน5คนอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นลักษณะ feel ประมาณเนี้ยนะคะเป็นเงินลักษณะประมาณเนี้ย ต้องตกลงกันให้ดีนะค่อยพูดค่อยจามีโอกาสทะเลาะกันสูงมีโอกาสแบบ ผิดใจกันเยอะอะนะแบบฉันทำไมได้เท่านี้ทำไมเธอได้เท่านั้นเธอเยอะกว่าฉันทำเยอะกว่าอะไรประมาณนี้มันจะตกลงกันยากหน่อยแล้วมีโอกาสปะทะกันรุนแรงเหมือนกันนะคะรุนแรงมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเพราะคนเราเนี่ยอารมณ์มันต่างกันเนาะก็ต้องไปดูดวงส่วนตัวอีกหนึ่งว่าใครมีอารมณ์ร้ายๆเยอะในตัวเนี่ยก็จะมีเรื่องเยอะหน่อย นะคะระวังการที่จะตบตีทำร้ายร่างกายแล้วก็เกิดเป็นคดีความกันขึ้นมานะคะแล้วคุณก็จะแทนที่คุณจะได้ลาภได้ผลนะคุณกลับกลายเป็นแบบ แบบเป็นโทษทางคดีต้องชดเชยไปอย่างเงี้ย นะแล้วคนที่เจ็บอ่ะจะได้ค่าชดเชยคืนมาอย่างเงี้ยนะคือมันเป็นวงจรที่มันดูแบบแปลกๆนิดนึงเนาะนะคะ ส่วนใหญ่การเงินก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ถามว่าในฟิลหาเงินหารายได้ล่ะเป็นยังไง การเงินการหารายได้นะคะก็หาได้ค่ะนะแต่ระวังอย่างหนึ่งว่าถ้าใครค้าขายหรือทำงานประจำก็ตามนะคะส่วนใหญ่ อาจจะ มีโอกาสที่จะผิดใจหรือ ทะเลาะกับลูกค้า คู่ค้าได้ง่ายนะคะทะเลาะเรื่องแบบเขาต่อรองเยอะเกินไปไหมอย่างเงี้ยนะคะผลประโยชน์มันไม่ลงตัวลูกค้าจะแบบนั้นเราจะต้องให้แบบนี้เราจะต้องได้กำไรเท่านั้นลูกค้าจะให้ลดเท่านี้แล้วเราไม่ยอมเขาก็ด่ามาอารมณ์แล้วก็ขึ้นแล้วก็วีนกลับไปอะไรเงี้ยมันก็จะใหญ่โตไปนะคะบานปลายออกไปอันนี้ก็ต้องระวังใน feel นี้นิดหนึ่งนะคะ ส่วนความรักนะคะคนที่เกิดวันศุกร์ อันแรกเลยนะคะสำหรับใครที่โสดอยู่นะคะใครที่โสดอยู่นะถ้าอยากมีคนเข้ามาฮิวใจอยากมีคู่ตุนางหงันเข้ามาคุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะไม่ว่าคุณจะไป แต่งตัวให้ดีขึ้นนะแต่งหน้าแต่งตาให้สวยขึ้นนะจะไปศัลยกรรมใดๆก็ตาม ทำไปเลย นะคะทำให้ตัวเองมีความแปลกใหม่เปลี่ยนสไตล์เดิมๆนะในช่วงนี้นะคะ แล้วจะมีคนที่เข้ามาสนใจ และทำให้เรารู้สึกแบบ รู้สึกพราวที่มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในช่วงนี้นะสำหรับคนโสดส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ถ้าอยากให้ความรักมันหวานฉ่ำคือคนที่มันหวานอยู่แล้วเนี่ยนะคนเราเวลาความรักมันหวานอยู่แล้วอะมันก็ต้องการให้หวานขึ้นอีกมันอยู่ในภวังค์ที่มันมีความนวยอย่างเงี้ยนะคะดูฟินดูอะไรเงี้ยคุณก็ต้องหาอะไรแปลกๆใหม่ๆมาเติมเต็มในชีวิตคู่นะในความรักของคุณนะคะคุณก็ต้องหากิจกรรมอะไรทำใหม่ๆไปเที่ยวกันนะอย่างเงี้ยชวนกันไปเที่ยวไปดูหนังฟังเพลงกินข้าวรับลมที่ไหนก็ไปนะแต่งตัวใส่น้ำหอมไหนที่มันเคยใช้เบื่อซื้อกลิ่นใหม่มาทดลองซ้ำๆซิอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมีกลยุทธ์มีทริคในการที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองให้มัน ดูแบบดีขึ้นดูแปลกใหม่ขึ้นความรักของคุณจะหอมหวานยิ่งยิ่งขึ้น รวมถึงใครที่ความรักมันล่อแร่ล่อแร่นะมีปัญหากันมาตลอดวิธีนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะคุณต้องปรับสไตล์การใช้ชีวิตปรับนิสัยปรับลุคนะนู่นนี่นั่นต่างๆให้มันมีความดูแปลกใหม่ดูแบบ ดูดึงดูดดูมีเสน่ห์มากขึ้นอันนี้ก็ต้องเป็นแบบสไตล์ส่วนตัวเนาะซึ่งบอกได้ถ้าดูดวงส่วนตัวเราจะบอกได้เลยว่าอ๋อสไตล์ฉันต้องเหมาะกับแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยนะคะแต่นี่คือเป็นภาพรวมๆก็บอกเลยว่าคุณต้องปรับเปลี่ยนสไตล์นะคะให้มัน มันปัญหาอะไรที่มันแบบ งองแง่งกันอะไรเงี้ยนะคนรักกับความรักที่มันดูจืดชืดลงเนี่ยคนรักไม่ค่อยสนใจเขาก็จะกลับมาสนใจเราดีขึ้นความรักมันก็จะดีขึ้นตามๆกันไปเป็นขั้นเป็นตอนเป็นผลพ่วงกันไปอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้นะต้องปรับตัวเองนิดนึงปรับสไตล์นิดนึงนะคะแล้วก็พยายามมีอารมณ์ขันเยอะๆนะอารมณ์ขันเยอะๆแบบขำๆหน่อยนะช่วงนี้ต้องเป็นแนวขำๆหน่อยอารมณ์ดีๆหน่อยนะอย่าไปซีเรียสมากนะคะ ให้มันมีความแบบบันเจิดหน่อยดูแบบฮาๆนิดนึงนะเดี๋ยวนี้สายฮาเขามาแรงนะเธอนะต้องลงมาต้องแบบเตรียมตัวนิดนึงต้องปรับตัวเองไปทางนี้หน่อยนะถ้าอยากให้มันดีๆนะคะเป็นกำลังใจให้เนาะ